เสียไม่ได้เป็นคนมาเสนอว่าถ้าเกิดเขาคนของเขาเอาไปปล้นแล้วเราจับได้อะเราหรือว่ามีการรู้ว่าเขาไปปล้นอ่ะ
ชัชวาน
เขาจะให้ปรับคนที่ปล้น2 ล้าน ให้สภาเป็นคนปรับ
แล้วสัญญาให้
คืออันนี้เป็นสัญญาที่เขายื่นมาเอง
มันดูหรือยัง
ฮะไม่อันนี้คือเมื่อวานเนี่ยหลังจากคุยกันเสร็จคุยเจรจากันเสร็จแล้วอ่ะเขาแยกกันไปแล้วผมก็นั่งรื้อหาสัญญาไงเพราะว่ามันคุ้นๆว่ามี
แล้วเจอไหม
ใช่ไหมผมก็เลยจะปล่อยเจอมี ซึ่งเป็นเซ็นด้วยต๊อตเซ็นโดยต๊อตติกับสกอต
เพราะถ้าเกิดว่าน้าไม่ทำอ่ะผมจะมองว่าสภาเอ็นเอียงนะเพราะว่ามันมีสัญญา มีการลงนามมีอะไรเรียบร้อยเรียบร้อย
ทำอะไร อันนี้ให้ทำอะไร
ไม่หมายถึงเรื่องสัญญาของจารโจที่จารโจมาปรึกษาไง
อ๋อต้องปรับอยู่แล้ว
ใช่ครับผมเลยบอกจารโจมันต้องปรับแต่แค่จารโจเขาแบบว่า
ไม่มันเป็นสัญญาที่มันที่เขาไอ้นี่เองด้วยไง
เขา feel ประมาณว่าไม่อยากไปแบบทำร้ายเขาเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แบบ
เพราะว่ามันเป็นรูปทั้งหมดของคนในสภาแต่ว่าแก้วที่เป็นโลโก้ผมอะ ก็จะเป็นเฉพาะของผมนะครับ
รอนะก่อน
มาแล้วนี่ไง
เฮ้ย
สวัสดีครับนะครับนะ
อานะพร้อมยัง
กูโมโหว่ะ
เรื่องอะไรครับนะ
อ่ะ
คืออย่างนี้ตะเกียกูเข้าไปดูช่องไอ้คนชื่อแป๊ดมาฮะ แล้วเสร็จปุ๊บกูเจอผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมากเลยแต่เฮียแป๊ดแม่งไม่แนะนำให้กูรู้จัก
เขากักหรือเปล่าเขากักหรือเปล่าเขาเก็บไปกินหรือเปล่าพี่
เขาชื่อว่าขนม มันแต่เมียมันนั่งอยู่ข้างๆมันนะ
ขนม
เอ้ามันก็เป็นเรื่องของเมียดิเมียก็ส่วนเมียเด็กก็ส่วนเด็กถูกปะล่ะพี่ต้องแยกกัน
ก็คือไอ้เฮียแป๊ดมันจะทำอย่างนี้ถูกต้องไหม
ไม่ผมก็ไม่รู้พี่ก็ต้องไปคุยเขาห่วงก้างหรือเปล่าถูกไหมล่ะ
ไอ้แป๊ดคงต้องตายอยู่ในวอร์ซิตี้ ว่าไงว่ามา
ก็คือผมจะเล่าก่อน คือเมื่อวานเนี้ย วันที่ผมบอกว่าผมขายยาอยู่ใช่ไหม แล้วคือ มันมีคนในแก๊งผมอะ มันไปปล้นแต่ว่ามันอะใช้สีรถเดียวกับเสียไม่ได้ผมก็เลยมาถามจารโจให้ชัวร์ว่ามันเริ่มจากตรงไหนก็คือจารโจบอกว่ามันเริ่มจากไอ้ที่ตู้ถูกไหมครับ
ถูก
ใช่ครับมันก็คือมันไม่เกี่ยวกับผมละอันนี้คือสิ่งที่จะบอก เพราะตอนแรกอะผมคิดว่าเรื่องมันจะเกิดจากพวกผมแต่จริงไม่ใช่ไง
โอเคก็คือ confirm นั่นแหละก็เรื่องมันถูก
ก็คือเรื่อง
แค่นี้นะ
confirm ว่าเรื่องถูกใช่ไม่มันไอ้นี่ครับพี่มันแบบมันมีคาบเกี่ยวกันเล็กน้อยไงก็เลยอยากคุยกับจารโจก่อน แล้วคือจารโจเขาถามเรื่องอันนี้ด้วยเรื่องสัญญาเนี่ยจารโจถามนะดิ
ไม่ก็นี่แหละสัญญาที่คุยกับพี่เมื่อวานนั่นแหละสัญญาที่ว่าถ้าเกิดจับได้เรื่องปล้นน่ะ
พลังและดวงครับซุปขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ10 ดวงนะครับชัชวาน
คือถ้าเกิดเสียไม่ได้เป็นคนมาเสนอว่าถ้าเกิดเขาคนของเขาเอาไปปล้นแล้วเราจับได้อะเราหรือว่ามีการรู้ว่าเขาไปปล้นอ่ะ เขาจะให้ปรับคนที่ปล้น2 ล้าน ให้สภาเป็นคนปรับ
แล้วสัญญาให้
คืออันนี้เป็นสัญญาที่เขายื่นมาเอง
มันดูหรือยัง
ฮะไม่อันนี้คือเมื่อวานเนี่ยหลังจากคุยกันเสร็จคุยเจรจากันเสร็จแล้วอ่ะเขาแยกกันไปแล้วผมก็นั่งรื้อหาสัญญาไงเพราะว่ามันคุ้นๆว่ามี
แล้วเจอไหม
ใช่ไหมผมก็เลยจะปล่อยเจอมี ซึ่งเป็นเซ็นด้วยต๊อตเซ็นโดยต๊อตติกับสกอต
ส่งมาดูหน่อยส่งมาดูหน่อย
ครับหนึ่ง
99
แต่ผมแนะนำจารโจว่าให้เรื่องจบก่อนแล้วค่อยเอาสัญญาไปคุยนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะได้ดูปกติ
ขอดาว10 ดวงนะครับวาเลนติโน
ใช่นั่นแหละที่คิดไว้เพราะว่าจะให้คุยให้มันเล่นกันให้เสร็จไปก่อนไม่งั้นมันเดี๋ยวมันกังวล
อืมใช่
ก็เลยค่อยคุยเรื่องนี้ทีหลัง
ไม่แต่ว่าแก๊ งจะยุบแล้วไม่ใช่เหรอ วันนั้นเห็นเข้ามาคุยอยู่
ไม่แต่ความคิดเห็นอย่างที่ผมกับบิลลี่คุยกันก็คือแบบคือถ้าเกิดสมมติว่าคุยกับเขาเรื่องนี้
คือนะต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องมันเกิดตอนที่แก๊งเขายังอยู่ครับนะเข้าใจใช่ไหมในมุมมองของผมอะ
ใช่
อือฮะ
ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องมันมีสัญญามาก่อนแล้วอะแล้วถ้าเกิดว่าไปคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าเอ้ยงั้นผมยกเลิกสัญญาไปเลยแต่สุดท้ายอะมันก็ต้องโดนปรับเพราะเรื่องอะมันเกิดก่อนที่เขาจะมายกเลิกหรือก่อนที่เขาจะยุบแก๊งเก็ตไหมครับนะ เพราะถ้าเกิดว่าน้าไม่ทำอะผมจะมองว่าสภาเอ็นเอียงนะเพราะว่ามันมีสัญญามีการลงนามมีอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วอะ
ทำอะไร อันนี้ให้ทำอะไร
ไม่หมายถึงเรื่องสัญญาของจารโจที่จารโจมาปรึกษาไง
อ๋อต้องปรับอยู่แล้ว
ใช่ครับผมเลยบอกจารโจมันต้องปรับแต่แค่จารโจเขาแบบว่า
ไม่มันเป็นสัญญาที่มันที่เขาไอ้นี่เองด้วยไง
เขา feel ประมาณว่าไม่อยากไปแบบทำร้ายเขาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยสงสารน่ะพูดตรงๆอ่ะจารโจเขาอ่ะ
แบบ
ไม่เกี่ยวมันไม่ทำร้ายก็เขายื่นให้เขียนเองอ่ะกูจำได้อยู่
กูใจอ่อนไง
ใช่ไหมใช่ไหมล่ะ น้าก็เป็นคนเริ่มไง
ไม่เขายื่นเองอันเนี้ยคือทำแน่นอนเว้ยแต่ว่า คือ ไอที่แบบเขาเรียกสองจิตสองใจคือเขาขอยกเลิกตอนนั้นนะกูจะยอมให้เขาไปเลยหรือเปล่าไงนึกออกปะ
อ๋อคือแบบสงสารอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่มันก็ต้องปรับแบบไม่แบบเอ้ยไม่ปรับก็ได้เออโอเคยกเลิกก็เลยแบบลองมองมุมมองคนนอกดูไง
ไม่ได้ดิพี่ ไม่ได้
เออ
อืม
เข้าใจอยู่แต่เข้าใจนะว่าแก๊งมันหนักช่วงเนี้ยเสียไม่ได้อ่ะ แต่ท้ายทุกอย่างก็เริ่มจากตัวเขาหรือเปล่าครับ ถูกไหม
อืม กูนั่งดูพี่ก้ามปูเขานั่งจิ้มเอาหมูทอดจิ้มซอสกินอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ เขาถือถุงข้าวเหนียวทีเบบบีบทีข้าวเหนียวไอ้นี่เลยอะเข้ารูปมือเลยอะแค่ถือเฉยๆนะไม่ได้บีบ
ห่วยไอ้เหี้ยแม่งไปก็ไม่ชวนไอ้สัตว์มีหญิงแบบเด็ดๆก็ไม่แนะนำ
แข็งแรงจัดอะ
อ๋อนี่เขานั่งกินข้าวกันอยู่เหรอเนี่ย
กูโคตรเกลียดพวกแม่งเลยจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย แม่งทำอะไรแม่งไม่เคยแนะนำอ่ะของดีๆไม่เคยตกถึงท้องกูอ่ะ จริงไหมล่ะ
พี่พูดถึงคนไหนเนี่ย
เออพูดถึงใครเนี่ย
ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยปูอ่ะ เหี้ยปูอ่ะเขาบอก
ไม่พี่พูดถึงผู้หญิงคนไหนเนี่ย
คนชื่อขนม
ขนมไหนวะพี่
ขนมอ่ะขนมอ่ะไม่รู้เหมือนกันขนมไหนเหี้ย
ขนมรูปะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ไก่แป๊ดอยู่มิดไมล์อ่ะกูว่ากูจะตีแม่งให้แก๊งแตกไอ้บิลลี่มึงว่างป่ะมึงตีมิดไมล์ให้หน่อยดิ
ฮะ
ได้เลยครับ
เอาแบบแก๊งแตกเลยอ่ะ
พี่ เราให้โปรเทคสภาเขาไปพี่
พี่มึงโกรธเออ พี่โกรธเขาเรื่องผู้หญิงนะ
เอาเดี๋ยวกูเอาออกเลย แม่งไม่แนะนำอ่ะไอ้เหี้ย
พี่แล้วผมเสีย10พวกเราเสีย10 ล้านไปทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยตีให้แก๊งแตกเลย จนกว่ามันจะแนะนำให้กู
พี่ไม่ก็โทรหาเขาที่สายตรงซี่ถูกไหมล่ะ
โทรอะไรอ่ะ
ก็จริง
โทรหาพี่แป๊ดไง
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าคนมันมีใจจะแนะนำนะเว้ยคุยมันก็แนะนำแล้วไอ้เหี้ยที่เก็บไว้กินก็อย่างที่มึงบอกอ่ะ
มันบางทีเราก็ต้อง
แต่ว่าจะหยุด มาแป๊บหนึ่งครับมาแป๊บหนึ่งดูดิจริงวะล่ะ
เนวาดาพบ
นะครับแต่โจก็ลองไต่ตองดูผมแค่แนะนำเฉย
นั่นแหละจริงๆคิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าแค่ คือต้องถามให้มั่นใจเพราะว่า
ถามก็ถามเรื่อง
กลัวใจอ่อนไม่ใช่ไม่ใช่ถาม
ๆคือเขากลัวใจอ่อนแต่โจเขาสงสารพี่แต่โจ
มุมมองคนนอกเฉย
เอา
เขาสงสารพูดตรง
ไม่สนทำสัญญาแล้วก็เอา
โจเขาสงสาร พูดตรงๆอ่ะ
ทำสัญญาแล้วก็เอา
ได้พี่
แต่เพราะถ้าที่ไม่ทำอะมันจะดูเอ็นเอียงครับสุดท้ายแล้วอะ
เดี๋ยวกูเอง
จริง
ถ้ามึงกลัวสงสารเดี๋ยวกูเองโจ
เออ ไม่หรอกคืออันเนี้ยผมไม่ได้แบบกลัวสงสารขนาดอย่างไงอย่างนั้นคือผมเรียกมาคุยแน่พี่แต่สิ่งที่ผมแบบเขาเรียกว่าอะไรคิดไว้ก่อนล่วงหน้าใช่ไหมพี่คือเออสมมติเขาบอกว่าเอ้ย งั้นผมขอยกเลิกไปเลยกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมขอยกเขาพอเขาพูดว่าขอยกเลิกอ่ะ ใจผมมันจะไปสองทางไงคือถ้ายกเลิกก็มันเป็นสัญญาเขาอ่ะ
ไม่มียกเลิกเซ็นแล้วอ่ะ
อืม
เซ็นแล้วอ่ะถ้าจะยกเลิกเอามา 10 ล้านดิ
30,000 ขอแล้วกันนะ ขอบคุณครับพี่
ยกเลิก10 ล้านเหรอ
เออยกเลิกสัญญา10 ล้าน
หรือว่าแก๊งยุบไป
ยกเลิกสัญญามันมีค่ายกเลิกหมดแหละครับพี่ ถูกไหมล่ะ
อืม
เรื่องสัญญามีลายเซ็นมีนู่นมีนี่แล้วอ่ะ
เพราะว่า มีอะไร
แล้ว10 ล้านนั้นเอาไปจ้างดูไว้ให้ตีมิดไม้ให้แก๊งแตก
290
อะไรวะน่ะ
ขออนุญาตตีมิดไม้ให้แก๊ง
อันนี้
โจขอบคุณนะพี่หืม
แตกนะครับ
เออ
ซึ้งใจ
พี่ก็ โทรหาเขาก่อนคุยกับเขาก่อนเผื่อเขาแนะนำไม่รู้จักเออ
เออ
โทรอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าน้องเขามีสามีหรือยัง
โทรหาแป๊ดไง เอาก็ต้องถามสิ
ไม่เคยได้รับข้อมูลในส่วนนี้มาก่อนเลย
อืม
จารโจวันนั้นจีบหญิงไปถามแล้วน้องมีผัวยัง
จริงเหรอ
ฮะใช่ใช่จริง
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรหาแป๊ดก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ก็ต้องถามก่อนเลยพี่ว่ามีผัวหรือยัง
<laughs> นั่นแหละครับจารโจเดี๋ยวผมทำงานก่อนถ้าเกิดมีอะไรก็โทรมาได้ครับปรึกษา
โอเคครับ thank you thank you
ได้ ครับ เดี๋ยวช่วยคิดโอเคครับเจอกันครับพี่
ครับ ครับผม